รายการจริง ภาพจริง จอจริง รายการโด่งดัง ชื่อดัง กับราชศักดิ์สาพร และนี่คือรายการอุบัติเหตุ คืนที่เสาร์ที่ 23 กุมภาพันธ์นี้ อย่าพลาดกับรายการที่น่าสนใจ 18:30 น. ถึง 19 น. ทางช่อง 9 อสมท เป็นการเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายของการเกิดอุบัติเหตุเช่นนี้ เราจะดูภาพของการเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเช่นนี้สิครับ ได้เกิดอุบัติเหตุเช่นง่ายกับการเกิดอุบัติเหตุ และมีอุบัติเหตุได้ง่ายที่การเกิดอุบัติเหตุ ได้เห็นรถกำลังจะขับกำลังจะชนกำลังจะถอยรถจู่ๆก็มีรถต่อจากไหนก็ไม่รู้มาเบรกนะครับคุณผู้ชมรู้นะ ตอนที่เขาเดินดูก็สงสัยว่ามันคืออะไร ก็เลยจอโทรทัศน์มันก็คงเห็นนะจอโทรทัศน์ก็คงเห็นชัด แต่ว่าจอโทรทัศน์เนี่ยมันแบบว่ามันเหมือนกล่องดำอ่ะ มันเหมือนกล่องดำที่แบบว่าจอโทรทัศน์มันไม่เห็นนะ อันนี้จอโทรทัศน์เห็นนะ ในวันนี้เนี่ยมันจอโทรทัศน์มันเห็นนะ แล้วพอจอโทรทัศน์เราเนี่ยมันแบบว่ามันเสียสีกับจอโทรทัศน์เนี่ย มันจะส่งผลให้แบบว่าดูนะ จอโทรทัศน์มันเห็นนะแต่ภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับภาพก็ชนเข้าไปที่การตำรวจ นี่ชนนะ ชนไปสองแล้วนะครับเนี่ยชนไปสองนะครับตายอีกสองนะเจ็บไปสองตายอีกสอง ตำรวจมารวดเร็วเลย ไปชนกับตำรวจและชนคนที่คอกับตำรวจด้วย ดูนะครับ การทำร้ายร่างกายเนี่ยเป็นการทำพฤติกรรมที่แย่ที่สมควรที่ไม่อนุมัติการทำร้ายร่างกาย ซึ่งเป็นการใช้วิจารณญาณในการรับชมเท่านั้น ซึ่งรายการอุบัติเหตุซึ่งเป็นการใช้ความรุนแรงหรือการใช้พฤติกรรมที่การใช้พฤติกรรมที่การฝ่าไฟแดง เช่นกับฝ่าไฟแดง ชอบขับรถฝ่าฝืนกฎจราจร ชอบฝ่าฝืนขับรถเร็ว ชอบขี่รถรวดเร็ว ส่วนน้อยจะมีโลกนี้ที่เป็นการขี่รถด้วยฉะนั้นจะเป็นการขี่รถจะเป็นความเร็วของการที่ขับของเราการขี่รถเร็วไปด้วยและการขี่รถด้วย วันนี้นะครับเราได้ยักในการยกศพของนาย เสน่ห์อุตสาหกรรมซึ่งได้เสียชีวิตลงการอุตสาหกรรม ได้จัดเดินจัดพระราชพิธีเพลิงศพในวันอาทิตย์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2545 ด้วย เมื่อเช้าที่ผ่านมาได้จัดพระราชพิธีเพลิงศพของนายเสน่ห์อุตสาหกรรมหรือนายเลี่ยนซึ่งเป็นอยู่ในวงกบเลี่ยนรามซึ่งเป็นสมาชิกที่โดนฆาตกรรมแล้วเมื่อวันที่8 มกราคมเมื่อวันที่8เมื่อ8 มกราคม 2543 ซึ่งมาถึงเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาได้โยนยิงฆาตกรรมกันจนเป็นการก่อเหตุและให้เดินทางไป พระราชพิธีเพลิงศพ และศพเขาได้อยู่ในที่วงการบันเทิงและการมรณะการเสียชีวิตของเขา <coughs> สำหรับนายเสน่ห์อุตสาหกรรมเกิดเมื่อปี 2496 อายุประมาณสัก 49 ปี ด้วยขนาดอายุ 49 ปี การจัดงานเป็นการจัดงานพระราชพิธีเพลิงศพและการจัดงานให้เดินกันทำการบันเทิงและสามารถให้การทำงานของการช่วยเหลือเพื่อน ทั้งการทำงานของการปกติ และการระบบเศรษฐกิจทั้งช่วยงานทั้งบริจาค การยิงแล้ว ทั้งคือการบริจาคโลหิตเป็นการช่วยเหลือเพื่อนด้วย มาที่ข่าวช่วงอีกช่วงนะครับเป็นช่วงของการทำรุมกระทืบร้านรุมกระทืบร้าน ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตของคุณหมวยพนิดา ได้ถูก ทำร้ายเราจะมีการสัมภาษณ์ของเขาด้วยครับ
ก็ดิฉันเนี่ย ก็เก็บจากกันดิฉันก็ขายอยู่ดีๆก็ไม่รู้ใครไม่รู้มาตั้งใจเนี่ยมาขโมยของ แบบว่าตุ๊บตุ๊บตุ๊บทำลายข้าวของเลย แล้วเมื่อนั้นเนี่ยเขาก็ ทำอะไรไปเรื่อย ตีไปเรื่อยแล้ว ปรากฏว่าร้านเนี่ยมันก็เลย เดิน กระจายออกมาเกือบทั้งหมดนะ เกือบทั้งหมดนะคะอ๋อโดยตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้น ตอนนั้นเนี่ย ฉันขายอยู่ดีๆก็ไม่รู้ใครไม่รู้ว่าคนบ้าอะไรไม่รู้มาตบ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 มาชกร้านและทำลายทรัพย์สินของฉันแล้วเอาโยนทิ้งด้วย ร้านฉันมันเป็นร้านทรัพย์สินแล้วรู้ทำไมไม่รู้อ๋อตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่อง
เนี่ยครับนี่คือเป็นสภาพของร้านที่เกิดขึ้นและเป็นการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งสาวเธอพนิดาเขลาได้เห็นเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่าตอนนั้นเธอกำลังจะไปที่การครัว พอมาถึงใกล้ๆจุดพอมาถึงการทำการรุมการทำร้ายทรัพย์สินร้านที่เกิดเหตุก็เป็นการทำร้ายร่างกาย ก็เราเหตุการณ์ได้ฟังของคนที่ทำร้ายร่างกายที่คนที่ทำร้ายเจ้าของร้านมีภาพจากคลิปของคนทำร้ายร่างกายเขาด้วย ก็ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นเวลาประมาณสักตี 7กว่าเกือบจะตี 8นะครับเกือบเข้ารถธงชาตินะครับก็ไปที่ร้านก็ผมก็เอาของครับจู่ๆมันก็หล่น ร้านมาเองผมก็เลยทำลายข้าวของไม่มีอะไรให้ผมกินเลยผมก็เลย ปัดเลยปัดทิ้งเลยแล้วปัดทิ้งเลยเป็นแบบเลยปัดเลยปัดเลยตอนนั้นปัดอย่างนี้แหละปัดเลยแต่ถีบด้วยถีบร้านเขาไม่เห็นก็เลยหลบหนีไปตอนนี้ผมก็ไม่ได้ฆาตกรรมอะไรก็ผมไม่อยากรู้ว่าทำไมถึงผมทำแบบนี้ด้วย นายภูดิต ยิ้มวิไลเป็นผู้ทำร้ายร่างกายได้ดำเนินคดีข้อหาโดยทำร้ายร่างคนอื่นให้ผู้อื่นเดือดร้อนชาวบ้านไปด้วย และหลังเที่ยงคืนนี้กลับมารับชมรายการที่น่าสนใจได้อีกครั้งในช่วงเวลาของข่าวด่วนหลังจาก